ตักใส่ชามพร้อมทานนะครับผม กับเมนู แกงผักกาดใส่เนื้อนะครับเป็นเนื้อติดมันของเรานะเคี่ยวไว้ ครึ่งวันแล้วนะครับผมเป็นแกงเตาถ่านนะเอ้ยเตาฟืนนะไม่ใช่เตาถ่านนะครับดู สีสันไม่ต้องพูดถึงนะครับน่ากินมากๆเลยนะครับผม โอ้โหดู ขอน้ำจากหน่อยนะครับคุณหวาน
ก่อนชอบคลิป อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะบ๊ายบาย
นี่เห็นไหมฮะ เราก็ยังคง เคี่ยวเนื้อไว้ก่อนนะครับผม อันนี้เราจะมาทำเมนูแกงผักกาด ใส่เนื้อกันนะครับนี่ ค่อยๆเคี่ยวไปนะครับเห็นไหม ไฟนะหม้อในตำนานนะหม้อดำๆเหมือนเดิมนะฮะ เคี่ยวไปสัก 3-4 ชั่วโมงนะครับผม เย็นๆเดี๋ยวเราจะมาแกงนะ เดี๋ยวเราไปเก็บผักกาดกันดีกว่านะครับ นี่นะ เป็นหน้าตาของผักกาดของเรานะเนี่ย ปลอดสาร ปลอดสารแน่นอนนะครับคุณหวานใจเขาการันตีมานะ ทำไมฮะ ตัดเลยนะครับรออะไรนะ ดูสิครับนี่ สดๆเลยนะฮะ นี่หวานนี่เอานี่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  นี่อันโคกใหญ่ๆเนี่ยอันแหละ เฉียบขาดเห็นไหมครับเนี่ยโอ้โหเราเก็บกันสดๆเนี่ย นี่ดู เก็บกันเห็นแบบนี้เลยนะ มา ใส่กระด้งไว้นะนี่ เดี๋ยว ผักก็เก็บสดๆนะครับ โอเค หลังจากเดือดได้ที่แล้วใส่พริกแกงนะครับ ที่เราตำนะครับผมส่วนผสมก็จะมีตะไคร้นะครับผม1ต้น แล้วก็เอ๊ะอะไรวะ แล้วก็กระเทียมนะครับประมาณ3กลีบ อะไรนะ หอมแดง1หัวข่า 2-3 แว่นนะครับผม พริกอะฮะ พริกและพริกแห้งเหรอ อ๋อพริกแห้งเม็ดใหญ่นะฮะสีมันจะได้สวยๆนะครับผม สัก9เม็ด10เม็ดนะฮะใครชอบเผ็ดก็ผสมพริกแห้งเม็ดเล็กไปด้วยก็ได้นะครับแต่วันนี้น้องนารากินด้วยนะฮะเราไม่อยากจะทรมานลูกนะครับ กินได้ครับนารากินได้แต่เรา โอ้ยมันจะ ขานอะไรขนาดนั้น วันนี้เราจะมาทำ แกงผักกาด ใส่เนื้อ เป็นคนเมียแล้วห่อแกงผักกาดใส่จิ้น นี่ ดู หม้อดำในตำนานอีกแล้วครับท่าน เติมน้ำสะอาดลงไปนะครับ หลังจากนี้ก็รอเดือดนะครับผม
ไม่บอกไม่บอก เราเอาก้านมันใส่ก่อนนะ ก้านมัน จะได้ไม่
ใส่ก้านผักกาดลงไปเลยครับ เราจะใส่ก้านกับมันก่อนนะครับ
เราเปิด
ใส่ผงปรุงรสนะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะแล้วกันนะฮะ
สวัสดีค่ะ
น้ำปลาร้านะครับ ประมาณ2ช้อนโต๊ะ วันนี้เราใช้น้ำปลาร้าของไม้ด้วยนะ ใส่ใบครับ ใบผักกาด
สุดเลย
นี่ใส่ใบที่เหลือลงไปเลยนะครับ เป็นผักกาด กวางตุ้งดอก เราปลูกเองนะครับต้นคลิปก็เก็บกันให้เห็นแล้วนะฮะ สวนแม่หวานใจเองนะครับ นี่ ค่อยๆอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ปล่อยให้มันให้มัน
ไอ้เจนนี่มัว
ค่อยๆสึกลงไป
เอ้ยเจนนี่มัว
ภาษาบ้านแม่เรียกว่าอะไร
ค่อยซุกๆลงไป
ค่อยซุกๆลงไป
ที่ข้าคุยทีเดิมเอ๊ะไปต่อ อาราบิกา
ผ่องเลยหน้าผ่อง
เอ้วัตตะ มัว
เอาหมดแล้ว
มัว
ก็เหมือนนี้ค่ะ
เอาหมวยมีค่ะ เอาหมวยมีค่ะ
เดี๋ยวมันมีของ
พ่อคะ
ขา
เหมือนลิซ่าไหม
ลิซ่าอะไรอ่ะ
ลิซ่าสวย
เลอ ลิซ่าแบ็คพิงค์เหรอหรือไง เหรอ ตื้อดึงดึงดึง โอ้ย
โอ้ตายอ่ะ จะตีเลย
ไม่ตีสิมันไม่รักพ่อแม่
กินไหมแกงผักกาด
กิน ไหนขอดูเลย
น้ำมันน้อยเดี๋ยวค่อยเอาเติมได้
กินหนูชอบกินผักพอดี
ให้มันนมก่อน
ไหนดูสิดูคนดูหน้าคนอยากกินหน่อยดิ โอ้โหนี่ดิ
ใส่น้ำโอ้โหเหมาะ
โอ้โห เอ้ยชอบไหม
ชอบ
โอ้โหสวยจังเลย
อ๋อตกแกงผักกาด
เห็นไหมใส่ผักไปตั้งเยอะนะครับ หมดเหลือน้อยเดียวเองนะครับ ดูสิ แกงผักกาดใส่เนื้อนะครับผมแกงเมนูบ้านๆนะฮะ กับผักที่เราปลูกเองนะครับผม ใครลองปลูกเองและกินเองดูนะครับว่า มันอร่อยมากๆเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่โฉมหน้าของคนปลูกนะครับเนี่ย ใครอ่ะหวานใจเองอร่อยไหมครับไหนจะยกนิ้วหน่อยครับเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวผิดนิ้วแล้วนิ้วก็นิ้วฮาเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวไว้อีกสัก5 นาทีใช่ไหมครับคุณหวานใจโอเค เดี๋ยวให้ไอ้ น้ำแกงมันเข้าไปในผักหน่อยนึงนะฮะ ผักชีลาวผักชีลาวนะครับ ซื้อมา1 กรัม มันแทบหลายดู โอ้โหกลิ่นมันมาเลยเนาะ
หอมเลยกิน เราใส่ชะอมเข้าไปเนี่ย
ดู โอ้ย
ใส่มากเลยบอก
ใจหน้ามันจากหน่อยแด ว่าจะไปวิ่งไม่วิ่งแล้ว
เดี๋ยวตักให้มัน
ได้โอเค
มาตั้ง
เรามาตักใส่ชามกันเลยดีกว่านะครับ ตักใส่ชามพร้อมทานนะครับผม กับเมนู แกงผักกาดใส่เนื้อนะครับ เป็นเนื้อติดมันของเรานะ เคี่ยวไว้ ครึ่งวันแล้วนะครับผมเป็น แกงเตาถ่านนะ เอ้ยเตาฟืนนะไม่ใช่เตาถ่านนะครับดู สีสันไม่ต้องพูดถึงเลยครับน่ากินมากๆเลยนะครับผม โอ้โหดู ขอน้ำจากหน่อยนะครับคุณหวาน ขอน้ำจากหน่อยแดหูดู สีสันสวยงามมากๆเลยนะครับผม ดู หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะครับผมลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
แกงผักกาด
แกงผักกาดใส่จิ้น
ไม่สองถุง